แมทธิวโต้คืนลิเดียขึ้นป้ายให้ทำหมันกลางถนนแต่ทัวร์ลงยับคอนเทนต์หรือตีกันจริงจากกรณีที่นักร้องสาวลีเดีย ศรัณย์รัชต์ได้ยื่นคำขาดให้คุณสามีแมทธิวดีนงดมีเซ็กจนกว่าจะไปทำหมันเพราะไม่อยากจะมีทายาทเพิ่มแล้วแถมยังลั่นแรงอีกว่าจะทำหมันหรือจะให้เปลี่ยนผัวงานนี้ก็ทำเอาฮือฮาไม่น้อยและล่าสุดค่ะแมทธิวได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพป้ายบิลบอร์ดที่คุณศรีภรรยาติดประกาศถามกลางถนนเลยว่าแมทธิวดีนจะทำหมันหรือไม่มีเซ็กอีกจากภรรยาของคุณลิเดียดีนโดยแมทธิวก็ได้โต้คืนภรรยาไปแบบคุกรุ่นว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอคุยกันเองดีกว่าไหมบางเรื่องควรปรึกษากันเป็นการส่วนตัวทั้งนี้ในโลกโซเชียลก็ได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เป็นจำนวนมากหลายคนก็เห็นใจฝั่งลิเดียที่ไม่อยากตั้งท้องแล้วแต่คุณสามีกลับไม่ให้ความร่วมมือไม่เข้าใจแถมยังมีคนคอยเชียร์ให้มีลูกเพิ่มอีกทั้งที่การตั้งท้องแต่ละครั้งมันเหนื่อยมากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งและยิ่งมาตีกันออกสื่อแบบนี้เหมือนทำให้เป็นเรื่องตลกไม่นึกถึงใจภรรยาตัวเองเลยอย่างไรก็ตามอีกด้านก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่ดราม่าหรือจะเป็นแค่แคมเปญรณรงค์ให้คุณผู้ชายออกมาทำหมันหรือไม่หากเป็นแบบนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีแต่หากไม่ก็คงต้องดราม่ากันยาว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ